สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้จะมาพาอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่ 6 โรงเรียนลูกช้างนะคะ เดี๋ยววันนี้มาอ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ จากบทที่ 6 กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปฝึกอ่านพยัญชนะกับคุณครูกันเลยนะคะ คอควายอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ ชอช้างอ่านว่าชอ ยอผู้หญิงอ่านว่ายอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ ค่ะ เมื่อเราอ่านพยัญชนะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านสระกันบ้างค่ะ สระที่เราจะอ่านในวันนี้นะคะ เรียกว่าสระเอียนะคะ รูปสระเอียก็จะมีสระเอ สระอี แล้วก็ยอยักษ์นะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย ลองเป็นเพลงก็ได้นะคะ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอียนะคะ สระที่มีรูปสระเอ สระอี แล้วก็ยอยักษ์ อ่านว่าสระเอียนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ สระอัวนะคะ มีไม้หันอากาศกับวอแหวนนะคะ อ่านว่า สระอัวนะคะ สระอัว เมื่อเรารู้จักสระนะคะ สองสระแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านแจกลูกคำกันเลยค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เริ่มจากพยัญชนะงองูนะคะ งอ เอีย เงีย นอ เอีย เนีย ฟอ เอีย เฟีย มอ เอีย เมีย ยอ เอีย เยีย ลอ เอีย เลีย วอ เอีย เวีย หลังจากอ่านสระเอียแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสระอัวกันบ้างค่ะเด็กๆ งอ อัว งัว นอ อัว นัว พอ อัว พัว มอ อัว มัว รอ อัว รัว วอ อัว วัว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านสะกดคำกันบ้างค่ะ เริ่มจากงัวเงียนะคะ พยัญชนะงองู ผสมสระอัว สะกดว่างออัว งัว งองู พยัญชนะงองูกับสระเอีย สะกดว่า งอ เอีย เงีย อ่านรวมกันว่า งัวเงีย ต่อไปค่ะ ใบบัวนะคะ พยัญชนะบอใบไม้ สระไม้ม้วน สะกดว่า บอไอ ใบ พยัญชนะบอใบไม้ ผสมสระอัว อ่านสะกดคำว่า บออัว บัว อ่านรวมว่า ใบบัว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านหน้าต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้เราอ่านสะกดคำต่อนะคะ คำว่า โถยา พยัญชนะถอถุงกับสระโอ สะกดว่า ถอโอโถ พยัญชนะยอยักษ์กับสระอา สะกดว่า ยออายา อ่านรวมเป็น โถยา ต่อไปค่ะ คำว่า เปียคู่ พยัญชนะปอปากับสระเอีย สะกดว่า ปอเอีย เปีย พยัญชนะคอควายกับสระอู วรรณยุกต์เอก สะกดว่า คออูคูไม้เอกคู่ อ่านรวมค่ะ เปียคู่ อ้าว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านเป็นคำกันบ้างค่ะเด็กๆ อ่านตามคุณครูนะคะ ใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ ไข่กา ตาวัว ตัวโต โหยา ขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ ที่นา เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปการสอนแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ